เมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคม 2568 นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ปั่นจักรยานทางไกล ตามรอยอารยธรรมทวาราวดี ภายใต้ชื่องาน ปั่นชมศิลป์ถิ่นทวาราวดี สนามที่ 3 ปั่นย้อนรอยเมืองโบราณอู่ทอง โดยมีนางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายสิทธิวี วรรณพฤกษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ดร.สมจิน ชาญกระบี่ ผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เมืองโบราณอู่ทอง หัวหน้าส่วนราชการจากจังหวัดราชบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี หน่วยงานเอกชน สื่อมวลชน นักปั่นจักรยาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม เข้าร่วมงานณพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมการปั่นจักรยานทางไกลตามรอยอารยธรรมทวาราวดี จัดขึ้นโดยสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เมืองโบราณอู่ทอง ร่วมมือกับกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่ง ซึ่งมีความโดดเด่นด้านวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ เช่น ประวัติศาสตร์ ยุคทวาราวดี รวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย อีกทั้งเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ของอารยธรรมทวาราวดี ให้เป็นที่รู้จักแก่บุคคลทั่วไป ผ่านการเดินทางด้วยจักรยาน พร้อมทั้งส่งเสริมการเดินทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างทางเลือกให้แก่นักท่องเที่ยว และเกิดเส้นทางการท่องเที่ยวโดยจักรยาน โดยกิจกรรมในเส้นทางที่ 3 ปั่นย้อนรอยเมืองโบราณอู่ทอง มีนักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดัง ติ๊กชิโร่ และ 2 นักแสดงจากสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 ต่ายชัชดาพรธนันทา และเอี้ยมวัสพรวัฒนากุล ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สำหรับเส้นทางที่ 3 ปั่นย้อนรอยเมืองโบราณอู่ทอง นักปั่นจักรยานจะได้ย้อนรอยอดีตเมืองโบราณสมัยทวาราวดี พร้อมทั้งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตของผู้คน และวัฒนธรรม ประเพณี แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่ว่าจะเป็นพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรี สวนหินพุหางนาค วัดเขาพระศรีสรรเพชญาราม วัดเขาดีสลัก พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง รวมระยะทางทั้งสิ้น 40 กิโลเมตร มีนักปั่นจักรยาน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นกว่า 2,300 คน รวมตลอดการจัดกิจกรรมปั่นชมศิลป์ถิ่นทวาราวดี มียอดผู้เข้าร่วมงานกว่า 5,000 คน